คือปฏิบัติในธรรมคำสอนที่พระพุทธองค์ท่านได้จำแนกแจกแจงเอาไว้หรือได้ตรัสเอาไว้เนี่ยเพื่อค่อยๆบรรเทาความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเราเนี่ยให้มันน้อยลงน้อยลงจนถึงขั้นสุดท้ายคือไม่มีความรู้สึกว่ามีตัวเราของเราแล้วไม่มีความรู้สึกเนี่ยอยู่ในจิตใจแล้วมันก็แค่นี้เองก็ไม่มีตัวเราของเราแต่ทุกวันนี้ไอ้ความเป็นตัวเราของเราเรามีเยอะใช่ไหมเราจึงได้มีทุกข์ไงพอมีตัวเราขึ้นมาก็เลยมีของเราด้วยการปฏิบัติธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เพื่อทำลายตัวเรานี่แหละให้ตัวเราเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยค่อยๆบรรเทาความยึดมั่นถือมั่นในตัวเราของเราให้มันน้อยลงน้อยลงจนถึงขั้นที่ไม่มีตัวเราของเราแล้วไม่เหลืออยู่ในจิตใจแล้วก็จบพูดง่ายๆศึกษาทั้งพระไตรปิฎกทั้งหมดเนี่ยเป้าหมายก็เพื่อทำความเป็นตัวเรานี่ให้เบาบางลงจนไม่เหลือเลยนี่คือทั้งหมดในพระพุทธศาสนาเป้าหมายคืออย่างนี้คือไปสู่ความสุขที่ถาวรสภาวะนิพพานเป็นความสุขอย่างยิ่งที่ไม่สามารถที่จะบอกได้เป็นสภาวะที่ไม่มีอะไรเปรียบได้แล้วแต่สภาวะความสุขของพวกเราเนี่ยมันเป็นสภาวะความสุขที่ประกอบไปด้วยตัวเราของเราแต่ว่าสุขที่ไม่มีตัวเราของเราเนี่ยมันอีกแบบหนึ่งเพราะว่าในปัจจุบันที่เรามีตัวเราของเราอยู่เนี่ยมันเป็นเหตุของความทุกข์ทุกอย่างภาษาบาลีเรียกว่าอาหังการมะมังการตัวเราอาหังการของเรามะมังการอาหังการมะมังการเนี่ยคือความเป็นตัวเราของเราเป้าหมายที่เราปฏิบัติเพื่อละอาหังการมะมังการละความเป็นตัวเราของเรานี่คือความหมายของพระพุทธศาสนาความหมายของพระไตรปิฎกปฏิบัติในธรรมทั้งหลายเพื่อทำลายเพื่อละหรือเพื่อทำให้ไอ้ความเป็นตัวเราของเราเนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆจนมันไม่มีเหลืออยู่เลยคือทำลายความเป็นอัตตาตัวตนเพราะว่าถ้ามีตัวตนอยู่จิตนี่มันก็กลัดกลุ้มมันก็จะมีความรู้สึกเป็นทุกข์มีความเจ็บปวดมีความเห็นแก่ตัวดิ้นรนทุกอย่างเพื่อที่จะทำตามใจตัวเราเองพอมีตัวเราของเราเนี่ยมันเป็นสภาวะที่ยังเป็นอุปทานยังเป็นการยึดมั่นถือมั่นยึดมั่นในขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณคือยึดมั่นในร่างกายและจิตใจเนี้ยว่าเป็นตัวเราเป็นของเราเป็นตัวตนและก็พอมีตัวเราของเราไปกระทบกับสิ่งภายนอกหรือไปเจอสิ่งต่างๆก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ถูกใจอีกเพราะอะไรเพราะว่ามีตัวเราของเราที่ไปเห็นมีตัวเราของเราที่ไปรู้ไปได้ฟังไปได้กลิ่นได้รสได้สัมผัสได้นึกคิดก็ไปยึดมั่นในสิ่งนั้นอีกและละเอียดไปกว่านั้นก็มายึดจิตอีกว่าเป็นตัวเรารู้ที่ไหนก็เรารู้ยึดจิตว่าเป็นตัวเรายึดถือเอารูปเอากายเนี่ยเป็นตัวเรายึดถือเวทนาความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆว่าเป็นตัวเราของเรายึดถือความจำว่าเราจำอย่างนู้นจำอย่างนี้ว่าเราจำได้ยึดถือในสังขารการปรุงแต่งการนึกคิดต่างๆเรานึกถึงเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสก็เราเป็นคนนึกเราเป็นคนปรุงแต่งเป็นคนคิดก็เป็นของเรา กายก็เป็นของเราความรู้สึกก็เป็นของเราความจำความนึกคิดก็เป็นของเราและแถมยึดจิตว่าเป็นเราอีกพอจิตมันมารู้กายกายของเราจิตรู้สุขรู้ทุกข์รู้เฉยๆโอ้ความรู้สึกเนี่ยเป็นของเราเรามีความสุขเรามีความทุกข์เรามีความรู้สึกเฉยๆพอไปเห็นเรามีความจำเรารู้จักเราจำได้ไม่รู้ก็เป็นของเราเราจำได้เพราะมีจิตเป็นตัวเราพอไปรู้จำก็ไปยึดไอ้ความจำนั้นอีกหรือนั่งอยู่คิดปรุงแต่งไปในเรื่องรูปเรื่องเสียงเรื่องกลิ่นเรื่องรสเรื่องสัมผัสทางกายก็เป็นของเราเรานึกคิดเนี่ยนะตัวเราของเราอาหังการมมังการมีอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงบอกว่าอุปทานขันธ์ห้าคือการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ห้าเนี่ยคือตัวทุกข์จากการที่เราคิดว่าจิตเนี่ยเป็นตัวเราพอมันไปรู้ตรงไหนมันมาตั้งอยู่ที่กายก็คิดว่ากายเนี่ยคือของเราด้วยพอมันไปรู้สึกต่างๆก็คิดว่าเป็นความรู้สึกของเรามีความรู้จำก็เป็นความจำของเราไปคิดปรุงแต่งนึกคิดต่างๆก็เป็นความคิดเรานี่แหละคือสภาวะของเราที่เราจะต้องเห็นเพราะมันคือตัวทุกข์ทั้งหมดฉะนั้นผู้ที่ยังมีอุปทานยึดมั่นว่าตัวเราของเราจึงมีขันธ์ห้าที่เป็นตัวทุกข์อยู่ตลอดพอมีขันธ์ห้ามันก็เป็นสภาวะที่มันทนได้ยากแล้วคือขันธ์ห้าพอมายึดมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงอะไอตัวเราของเราที่เรามายึดเนี่ยก็เป็นที่เอื่อมละอาสำหรับผู้อื่นด้วยแต่ถ้าขันธ์ห้าไม่มีอุปทานคือไม่มีการยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้งห้าก็หาความทุกข์ไม่ได้ก็จะเป็นสภาวะบริสุทธิ์เป็นสภาวะที่หลุดพ้นคือหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นหลุดพ้นจากการยึดมั่นถือมั่นในความเป็นตัวเราของเราอหังการมมังการเนี่ยสิ้นไปพระพุทธองค์จึงตรัสว่าคนทั้งหลายย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่นด้วยอุปทานถ้ายังมีอุปทานอยู่ก็ไม่มีความหลุดพ้นจากทุกข์ยังมีตัวเราของเราอยู่ไอ้ความเป็นตัวเราของเรานี่แหละคือบ่วงทุกข์ฉะนั้นถ้าตัดบ่วงนี้ได้ขาดก็จะไม่ต้องเป็นทุกข์คือไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าขันธ์ห้าเนี่ยเป็นตัวเราของเราก็จะไม่เป็นทุกข์นั่นแหละคือทางหลุดพ้น